นี่แสงแดดจ้าแล้ว เรากำลังเช็คเอาท์ออกแล้วนะคะ ไม่ส่ง เช็คเอาท์ นี่ที่เราแช่อาบน้ำ ของเก็บมาหมดเรียบร้อยแล้ว อ่างในห้องน้ำนะคะ อ่างล้างมือในห้องน้ำก็เก๋ๆ นี่เป็น ที่รับประทานอาหารเช้า นอกร้าน นี่นะคะ ให้แขกรับประทานอาหารเช้า ดื่มกาแฟ หรือว่าสั่งอาหารมาทาน มันก็สดชื่น มีดอกไม้สวยๆ ชอบเลย เป็นผู้หญิงที่ชอบดอกไม้ที่สุดเลยอ่ะ
อืม ยามเช้าที่สดชื่น
ทั้งดอกอะไรก็ได้ที่สวยๆ
อืม
แต่ไม่มีใครให้ดอกไม้เราเลยอ่ะ <laughs> บรรยากาศดีๆ ถ้ามีแฟนมาด้วยสักคนก็คงจะดี แต่เราไม่มี แต่จะทำยังไงล่ะ ก็มาเที่ยวคนเดียวสิ
มามาเตอร์มาแอล
นี่มีน้องแมวด้วย มาหาเด็กเอ็นเอานะคะเด็กเอ็น
นี่ อะ มีเราน้องแมว น้อง เจ๊ดูดิ
น้องแมว
ว้าว
มีบ้านน้องแมวก็จะมี บันได มีเป็น เหมือนกรง
อ้อย
เป็นทางเดินเชื่อมต่อเข้าไปบ้านใหญ่
เดิน
อันนี้ก็จะเป็นบ้านเล็กไว้ให้น้องแมวเดินเล่น
ไวไวไว
นี่ อันนี้จันเจ้า หรือเปล่า จันเจ้า ตอนเช้ายังเล่นอยู่
จ๊ะเอ๋ น้องแมว
ยังไม่ลงมา อืมอืม สำหรับคนชอบแมวแล้วเนาะ แต่ถ้าคนไม่ค่อยชอบแมวก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเขาไม่ปล่อยออกมาให้รบกวน
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
เขาจะเลี้ยงอยู่ในกรง
เล่นด้วยได้ไหม
สำหรับคนชอบแมวก็เข้าไปใน
หืม เล่นด้วยได้ก่อ
ไปเล่นกับน้องแมวได้
น้องแมว น้องแมว อันนี้มา อ่าฮะ
เราก็ชอบแมวก็ถ่ายแต่แมวนะจ๊ะ
ฮะ ดู ดูดู
ถ่ายแต่แมวดอกไม
ดู อ้ว้นตุกปุกเลยนะส่วนนี้นะ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
อ้วนตุกปุกเลย อ้วนตุกปุกเลย จะเอ๊ะจะเอ๊ะ เดี๋ยวไปหาที่อื่นก่อน
ดอกสวยๆ
สำหรับคนชอบแมวนะคะ
บรรยากาศยามเช้า
คนชอบธรรมชาติ ดอกไม้
ชื่อดอกอะไรไม่รู้ มีดอกไม้ป่า
เดี๋ยวเราก็จะกลับที่พักของเรา
นี่ไงเราจะมีร่องน้ำเล็กๆนะคะไหลผ่าน
อื ม
โอ้พอดีเป็น
อืม
โอ้ยถือกล้องยังไงคะเนี่ย
ดอกไม้จ้าดอกไม้
ถือวนไปเวียนมา
บ้านแต่ละหลัง
ต้องขออภัยนะคะไม่ใช่มืออาชีพ นนนเอา
ลำธาร
แต่แล้วตะแคงซ้ายตะแคงขวานะคะ
นี่จะ ไงล่ะ
อ่า ตะแคงหน้าตะแคงหลังตะแคงยังไงวะเนี่ย
บ้านแต่ละหลังสวย
นี่ไอ้ข้าวนึ่ง มันพาเราไปเที่ยวไอ้ข้าวนึ่ง หีบ
อันนี้คือบ้านของเราเอง
มหาสมบัติโจรสลัด
ที่เราพัก
มุมน่ารักน่ารัก ในห้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของบ้านหน้าบ้านเรา หน้าบ้านเรานะคะ น้ำตก ไหลเชี่ยวกราก เจ้าของบอกว่าไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะหลากเพราะมันเป็นต้นน้ำ ช่วงฤดูฝน มันจะ
นี่นะคะ
ขุ่น
หน้าบ้าน นี่คือบ้านพักเราเอง นู่น ถ้าน้ำไม่แรงมากก็จะ
บรรยากาศบรรยากาศธรรมชาติค่ะ
นั่งเล่นชิงช้าตรงนั้นได้
สาวกระโปรงเหลืองเจ้า
นี่ก็เป็นโขดหินนะคะโขด
จบบ๊ายบาย อยู่ฟังอยู่ต่อ
เธอ ตื่นเช้ามาหน้าสดไม่ได้แต่งหน้า
โทรศัพท์มัน จะมองไม่เห็น
เออเกี่ยวอะไรกันด้วย ไม่ ก็จะให้ดูว่าเรานั่งอยู่บนโขดหินนะคะ
เพราะว่าอาจจะ
หน้า
ลงก็จะลบ
บ้านหมู่บ้านต้นขามบ้านผาปู่จอมบ้านผาจอม
คือ นี่คือต้นน้ำเลย ใครอยากจะพักใจ พักใจ พักจน พักกาย พักได้ไหม ใครอยากจะพักกายโอ้ยร้องไม่เป็นแล้ว เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วนะคะเราต้องเช็คเอาท์ออก ไม่เกินสิบเอ็ดโมงครึ่ง เพราะว่า พี่ๆพนักงานจะได้มาทำความสะอาดห้องเพื่อรอรับนักท่องเที่ยวต่อไป เช็คอินได้ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะแต่เมื่อวานเรามาถึงก็ค่ำแล้ว เกือบเกือบทุ่มแล้วอ่ะเสียดายมากเลย ใช้เวลาไม่คุ้มค่าเลยเพราะว่าก่อนมาเราก็ต้อง ทำหน้าที่ของเราก่อน ทีแรกก็นึกอยากมาแล้วเราก็ถามว่าเราก็คิดว่าใกล้จะช่วงวันหยุดถ้าวันหยุดอ่ะเราไม่ชอบไปเที่ยวหรอกเพราะว่าคนเยอะแน่ๆแย่งกันกินแย่งกันใช้ทุกอย่างจะแพงหมด แต่ถ้าเป็นวันชิลๆอย่างเราเราทำงานอิสระ เป็นแม่ค้าทำงานอิสระใช่ไหมคะเราก็จะสามารถมาวันธรรมดาได้แล้วเราเดินทางคนเดียวได้ ก็ ก็จะเสีย อย่างมากก็จะเสียเฉพาะค่าที่พักกับค่ากินนิดหน่อย ค่าที่พักคนเดียว ถ้ามาคนเดียวมองดูแล้วมันดูเหมือนมันอาจจะแพงเนาะแต่ถ้าคิดโดยรวมๆถ้าเราไปต่างจังหวัดไปนู่นไปนี่อ่ะอย่างน้อยก็ต้องไม่เกินสองก็ต้องไม่ต่ำกว่าสองพันแล้วแหละ นี้เราอาหารเช้าบรรยากาศ แล้วเล่นกับน้องแมวน้องแมวที่บ้านของเราก็มีแต่เราก็อยากเล่นกับอื่นด้วยเราเป็นคนรักแมวอยู่แล้ว แล้วก็ได้อยู่ ใกล้ชิดน้ำตก เราก็จะถ่าย รูป เก็บบันทึกภาพวิดีโอไว้ เก็บสะสมไว้ในช่องของเรานะคะระหว่างทาง by Suni